วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนกรองโซล่าในรถ Ford Ranger กันครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องถอดสายน้ำมันเชื้อเพลิงออกก่อนนะครับโดยใช้ไขควงปากแบนในการแงะกิ๊บล็อกนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นไขควงด้ามสั้นนะครับมันจะถอดง่ายมันจะไม่ติดแผ่นเหล็ก ตอนถอดนะครับก็ต้องจำด้วยนะครับว่าสายไหนเสียบกับท่อเส้นไหนนะครับห้ามเสียบสลับกันเด็ดขาดนะครับ ท่อเส้นนี้นะครับจะมีกิ๊บล็อกทั้งหมด2ตัวนะครับก็คือตัวบนกับตัวล่างโดยจะเริ่มจากการถอดตัวล่างออกก่อนนะครับคือการใช้มือไปปลดแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับส่วนตัวบนนะครับตัวสีขาวผมจะใช้ไขควงปากแบนแล้วก็มือแงะขึ้นมาดึงออกจนสุดนะครับแต่ว่าไม่ต้องเอาออกจากนั้นเราก็ดึงสายออกเลยถอดสายน้ำมันเชื้อเพลิงออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการดึงเสื้อกรองขึ้นนะครับ และจากนั้นก็ปลดสายเซ็นเซอร์ด้านล่างออกต่อไปเราจะทำการถอดกรองโซล่านะครับโดยเราจะหมุนตัวล็อกเนี่ยไปทางเดียวกับหัวลูกศรจนสุดจากนั้นก็ออกแรงดึงส่วนบนของเสื้อกรองนะครับให้มันหลุดออกมา นี่ก็จะเป็นสภาพของกรองโซล่านะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว 80,000 กิโลนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำความสะอาดเสื้อกรองกันนะครับ กรองโซล่าที่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นยี่ห้อโมโตคาร์ฟของแท้ฟอร์ดนะครับอันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างกรองใหม่กับกรองที่ใช้งานมาแล้ว 80,000 กิโลเมตรนะครับค่อนข้างดำแล้วก็เห็นความต่างพอสมควรเลยต่อไปนะครับเราจะทำการเปลี่ยนกรองนะครับโดยทุกครั้งที่เราเปลี่ยนกรองโซล่านะครับจะต้องเปลี่ยน O-ring ทุกครั้งเช่นเดียวกันตอนประกอบเสื้อกรองนะครับชิ้นบนกับชิ้นล่างเนี่ยหัวลูกศรจะต้องชี้ตรงกันนะครับออกแรงกดนะครับให้เสื้อกรองชิ้นบนกับชิ้นล่างเนี่ยมาสนิทกันนะครับจากนั้นเราก็จะหมุนตัวล็อก เสียบสายเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เสียบเสื้อกรองเนี่ยเข้ากับแผ่นเหล็ก เสียบสายน้ำมันให้ตรงกับท่อเส้นเดิมโดยวิธีการเสียบนะครับเราจะต้องดันสายน้ำมันเข้าไปจนสุดจากนั้นเราก็กดกิ๊บล็อกถ้าเรากดกิ๊บล็อกไม่ลงแปลว่าเรายังดันสายน้ำมันไม่สุด เมื่อเราเสียบสายครบหมดทุกเส้นแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการสตาร์ทรถโดยวิธีที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นวิธีนี้จะใช้2คนนะครับคนหนึ่งคอยบิด on บิด off นะครับเมื่ออีกคนนึงบิด on อีกคนก็จะมาฟังเสียงน้ำมันนะครับจะมีเสียงน้ำมันเนี่ยไหลเข้าเสื้อกรองประมาณ 4-5 วิแล้วก็เงียบนะครับก็คือน้ำมันเนี่ยจากปั๊มติ๊กมันจ่ายมาที่เสื้อกรองจากนั้นเราก็ทำแบบนี้นะครับประมาณ 4-5 รอบจนครั้งสุดท้ายที่เราทำแล้วมันไม่มีเสียงน้ำมันไหลเข้าเสื้อกรองแปลว่าน้ำมันเนี่ยมันเต็มเสื้อกรองแล้วจากนั้นเราก็จะสตาร์ทรถครับครั้งเดียวติดครับ